เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอนภาค 2 การปั้มเวล ในตอนแรกเราเสนอการปั๊มเงินไปแล้วก็เอาเงินตามที่ต้องการนั่นแหละ แล้วก็ซื้อเห็นไหมเลเวลก็จะขึ้นซื้อไปเรื่อยๆ ตามที่ต้องการ ไหมเลเวลแปดแล้ว หาซื้ออันที่ดาวเยอะๆ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ